ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ไม่ต้องลงทุนทำง่ายรายได้หลักแสนร่วมเป็นหนึ่งกับพันธมิตรเบ็ดเวค่าคอมสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ที่ First Comment กดเข้าไปได้เลยนะครับ ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ชูเสื้อแล้วครับปิดดีลเลเวอร์คูเซ่นยืมอาริอาสจากแอตมาดริด ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นปิดดีลยืมตัวซานติอาโกอาริอาสแบ็คขวาของแอตเลติโกมาดริดมาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งซีซั่นเรียบร้อยด้านรูดี้โฟเลอร์ผู้จัดการกีฬาของสโมสรสุดปลื้มได้นักเตะที่สามารถเข้ามาช่วยทีมได้แบบทันทีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศยืนยันการสัญญายืมตัวซานติอาโกอาริอาสแบ็คขวาจอมบุกของแอตเลติโกมาดริดทีมชั้นนำแห่งลาลิกาสเปนมาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเดี๋ยวนี้ห้างขายยามีออปชั่นซื้อขาดอาริอาสในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าที่ราคาคาดว่าอยู่ที่ราว สิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทแหละครับโดยรูดี้โฟเลอร์ผู้จัดการกีฬาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแฮปปี้ไม่น้อยที่ได้ดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียในวัย ยี่สิบแปด ปีมาร่วมทัพทางนี้อาริอาสลงเล่นให้กับตราหมีรวมทุกรายการ ห้าสิบเอ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด แหละครับ ชูซะนะครับทางการโกดินลาอินเตอร์ซบกายารีเรียบร้อย เดียโกโกดินประกันหลังจอมเก่าชาวอุรุกวัยกลายเป็นสมาชิกใหม่ของกายารีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่อยู่เล่นให้กับอินเตอร์มิลานแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้นกายารีทีมในศึกกาโชสุลาตาลีประกาศยืนยันการคว้าตัวดิเอโกโกดินเซนเตอร์แบ็กประสบการณ์สูงทีมชาติอุรุกวัยมาจากอินเตอร์มิลานทีมคู่แข่งร่วมลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยสัญญาร่วมงานกันเป็นเวลาสามปีทั้งนี้ประกันหลังวัย สามสิบสี่ ปีย้ายมาร่วมก๊วนทีมดังแห่งเกาะซาร์ดิเนียแบบไร้ค่าตัวหลังจากที่อยู่เล่นให้กับงูใหญ่แค่ซีซั่นเดียวเท่านั้นโดยฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเจ้าตัวลงเล่นในทุกรายการรวม สามสิบหก นัดและก็ทำได้ สอง ประตูนะครับหากขอบคุณทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ